ฮัลโหล สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน សួស្តី 你好 Xin chào Selamat datang မင်္ဂလာပါ Kumusta Selamat siang ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรงเปิดในรองทรงกลางนะครับ ผมจะขึ้นด้านหลังก่อนนะครับ รองทรงกลางจะขึ้นอยู่ประมาณกลางหูนะครับ ผมใช้เป็นฟันรองเบอร์ 1นะครับในการขึ้นทรงนะครับ ก็เผยหน้าแบตเตอเลี่ยนเอานะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะเป็นผมชี้ตรงนะครับ ตัดยากนิดหนึ่งนะครับ ทรงนี้นะครับ ผมลักษณะนี้นะครับ ตัดยากมากครับ ผมชี้ ถ้าตัดไม่เป็นก็จะบานเป็นหลังคาบ้านเลยนะครับ เป็นทรงผมที่ช่างกลัวนะครับ ผมชี้นะครับ ด้านข้างก็จะขึ้นเป็นเบอร์ 1นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณ 1 หวีนะครับ ด้านบนก็จะหนีบไว้นะครับ แล้วทิ้งลงมานะครับ อยู่ที่ลูกค้าว่าจะเอายาวประมาณไหนครับ ทีนี้ได้ลูกค้านะครับ ในแบบจากบ้านพึ่งต้นนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามนบ้านพึ่งต้นนะครับ เรียนอยู่หนองมะเขือนะครับ หน้าตาดีเลยนะครับ ต่อไปผมจะกันขอบนะครับ ด้วยแบตเตอเลี่ยนตัวเล็กนะครับ ได้จากมาพี่ต้าบาร์เบอร์นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ไปสั่งได้นะครับ ต้าบาร์เบอร์นะครับ แต่งฟันลับคมแล้วนะครับ ตัวนี้ ราคาไม่แพงครับ แต่คุณภาพเกินราคานะครับ จอนผมจะเน้นจอนนวลๆนะครับ ทรงนี้ เป็นทรงยอดฮิตนะครับ ในกลุ่มเด็กช่างครับ ฮิตมากครับ ตัดออกมามันก็จะดูคล้ายๆทูบ็อกนะครับ เปิดในรองทรงกลางนะครับ ทำไมถึงเรียกเปิดในรองทรงกลางนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะลูกค้าบอกว่าเอาเปิดในรองทรงกลางนะครับ ลูกค้าหลายๆคนเขาเรียกแบบนี้นะครับ คือหนีบผมด้านบนไว้แล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ตัดรองทรงกลางแล้วก็หนีบผมไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งลงมา2ชั้นนะครับ ผมก็เลย โอ้ แบบนี้นี่เองครับ เปิดในรองทรงกลาง มั่วเอานะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีไหมครับ ชื่อแบบนี้นะครับ ผมออกแบบเองนะครับ ตั้งเองนะครับ เปิดในรองทรงกลาง ตัวด้านบนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ด้านหน้าลูกค้าขอไม่สั้นนะครับ ขออยู่ประมาณสักใต้คิ้วนะครับ ไว้เป็นแสกกลางคอมมานะครับ ครับผมลักษณะนี้ครับตัดยากมากครับ ผมจะตัดลักษณะนี้เลยนะครับ ดึงมาด้านข้างนะครับ แต่ถ้าตัดออกมาได้สวยก็สวยนะครับ ผมลักษณะนี้ ออกจากร้านนี่สาวกรี๊ดแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าออกจากร้านช่างดุ๊กนะครับ <laughs> หล่อแน่นอนครับ นี่ครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ไม่มีช่างคนไหนนะครับที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ช่างตัดผมไม่มีนะครับ มีแต่ช่างที่เข้าใจเส้นผมลูกค้านะครับ แล้วก็เข้าใจลูกค้านะครับ ต้องการแบบไหน บางทีเจออุปสรรคหัวหลุมหัว เส้นผม ลีบชี้แบน เจอแบบทุกรูปแบบครับ ผมหยิกผมอยากสกอยู่ที่ช่างนะครับ ว่าจะเข้าใจลูกค้านะครับ ว่าจะดีไซน์ออกมาแบบไหนนะครับ ให้เข้ากับลูกค้ามากสุดนะครับ แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือลูกค้าต้องหาช่างคนนั้นให้เจอนะครับ ถ้าจะหาช่างที่เก่งที่สุดในโลกไม่มีครับ เชื่อผมครับ นี่ครับซอยบางผมใช้เป็นฟันปลาเลยนะครับ ในการซอยบาง ตอนนี้ทางร้านเราก็ตัดหัวละ100นะครับ ไม่แพงครับ เพื่อนๆในวัยกลุ่มเดียวกันนี่ขึ้นหมดแล้วนะครับ แต่เหลือผมนะครับ หัวละ100โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ สวัสดีครับ